ไทยทึ่ง
แม่มันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะครับที่หมูป่ามันจะมาอยู่ใกล้กับคนได้ยังไงกันลองขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ป่าถ้าอยู่ใกล้คนต้องโดนทุกรายครับเพื่อให้หายสงสัยทีมงาน MadeinThailand จึงรีบลงพื้นที่พาคุณผู้ชมเดินทางไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาเลยว่าจริงหรือไม่ที่หมูป่าอยู่กับคนแถมยังติดดูทีวีอีกต่างหากและที่บ้านหลังนี้นะครับที่เป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องเดินทางมาพิสูจน์ให้ได้ว่าจะเป็นไปได้ยังไงที่หมูป่าอยู่ใกล้กับคนแถมยังชอบดูทีวีเป็นชีวิตจิตใจว่าแต่มันตัวไหนกันล่ะครับเนี่ย นี่แหละครับเจ้าบุญรอดหมูป่าตัวน้อยครับที่ทำให้ทีมงาน MadeinThailand ต้องเดินทางมาพิสูจน์ว่ามันจะติดคนจริงหรือไม่นะครับซึ่งจากการเดินเข้าไปใกล้ๆมันทำให้ทีมงานถึงกับทึ่งและรู้สึกได้ทันทีเลยว่าหมูป่าตัวนี้ไม่เหมือนกับหมูป่าตัวอื่นจริงๆเพราะดูเรียบร้อยน่ารักแถมยังไม่แสดงอาการความดุร้ายออกมาให้เห็นเลยแม้แต่น้อยว่าแต่ทำไมเจ้าบุญรอดถึงได้เชื่องขนาดนี้และคุณพี่เรืองศักดิ์เขาไปเจอกับเจ้าบุญรอดมาได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
ครับเริ่มแรกก็เกิดมาจากว่ามันตายแล้วแล้วมันฟื้นขึ้นมา ครับแล้วเราก็นึกว่ามันจะไม่รอด แต่ทีนี้หลังจากที่เราพยายามป้อน นมให้มันชั่วโมงละ1ช้อน นะครับติดต่อกันมาเวลา4วัน พ่อแม่ลูกช่วยกันป้อน แล้วมันก็ฟื้น ผมก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าบุญรอดตอนนั้นที่เลี้ยงอยู่ประมาณน่าจะสัก10ตัว10กว่าตัวฮะ10 11 12ตัวแล้วเนี่ยครับ รวมทั้งตัวเล็กๆอย่างไอ้บุญรอดนี้ด้วยนะครับเพราะว่า มันคอกมันเกิดมาครั้งแรกเลยนี่จำได้ว่า มันมี9ตัว มันมี9ตัวแล้วมันตายมันติดรกมาเนี่ย
เจ้าบุญรอดนะครับถือเป็นลูกหมูป่าแสนรู้นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีอายุเกือบ4 เดือนแล้วตอนมันเกิดใหม่ๆนะครับมันเกือบจะตายเพราะป่วยหนักหลังจากคลอดได้ไม่นานซึ่งตอนแรกครับพี่เรืองศักดิ์คิดว่ามันน่าจะตายไปแล้วแต่ด้วยความรู้สึกรักและสงสารจึงเอายาพาราเซตามอลนะครับหรือยาลดไข้บดผสมกับนมให้กินพร้อมอธิษฐานขอพรให้ฟื้นคืนขึ้นมาปรากฏว่าหมูป่าตัวนั้นได้ฟื้นขึ้นมาจริงๆซึ่งหลังจากนั้นพี่เรืองศักดิ์แกก็ประคบประงมรักษามาโดยตลอดโดยให้กินยาพาราเซตามอลนะครับผสมกับนมให้ทุกวันครับวันละครั้งจนหายดีเป็นปกติหลังจากนั้นก็เกิดความรักเหมือนลูกให้ใช้ชีวิตร่วมกับคนในครอบครัวและนั่นจึงเป็นที่มาของชื่อหมูป่าน้อยบุญรอดครับ แม่ไม่เห็นกับตาตัวเองนี่ยังไงผมก็ไม่เชื่อนะครับว่าหมูป่าอะไรจะเชื่องขนาดนี้ต้องบอกก่อนว่าครับน่าทึ่งเป็นอย่างมากใครจะไปคิดล่ะครับว่าหลายคนที่คิดว่าหมูป่าเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและต้องอยู่ในป่าในเขาเท่านั้นครับแต่ตอนนี้หมูป่ามาอาศัยอยู่กับคนครับแถมยังใช้ชีวิตเปรียบเสมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวเลยทีเดียวดูสิครับเดินเข้าเดินออกภายในบ้านหน้าตาเฉยเลยสงสัยว่าเจ้าบุญรอดนี่มันคงจะลืมไปว่ามันเป็นหมูป่าแล้วละมั้งครับ แต่ความน่าทึ่งของเจ้าบุญรอดครับไม่อยู่ตรงที่ไม่ดุร้ายเท่านั้นครับเพราะทุกวันนี้เจ้าบุญรอดเป็นหมูป่าที่มีนิสัยชอบดูทีวีเป็นชีวิตจิตใจครับมีเวลาว่างเป็นไม่ได้ครับมันต้องมานั่งเฝ้าหน้าทีวีครับ แล้วมันจะดูรู้เรื่องเหรอครับเนี่ยเจ้าบุญรอด
ปกติเนี่ยเราพ่อแม่ลูกอ่ะเราทำอะไรก็จะอยู่ใกล้ๆกับจอทีวีอ่ะก็คือนั่งดูทีวีไปด้วยนั่งกินข้าวไปด้วยนั่งคุยไปด้วย แล้วทีนี้บุญรอดเนี่ยพอมันฟื้นขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่ามันจะมานั่งอยู่บนตักเราพ่อแม่ลูกแล้วเราก็จะเล่นกันว่าเอาไหนลองดูที่ว่าวันเนี้ยไอ้บุญรอดมันจะมันนอนบนตักใคร แล้วที่มันนอนบนตักแล้วทีนี้แม่เขาเนี่ยเขารู้ว่าหมูมันชอบความอบอุ่นชอบความนุ่ม ก็ให้มันนอนบนโซฟาตั้งแต่เล็กๆนะฮะแล้วทีนี้ เราดูอะไรมันก็ดูตามมันพยายามทำตามเราหมดนะครับเรานั่งดูทีวีมันก็นั่งดูทีวีโดยที่เราไม่รู้หรอกว่าหมูมันก็ชอบดูทีวีแต่พฤติกรรมของมันก็คือเราทำอะไรมันก็ทำตาม
โดยปกติในแต่ละวันนะครับเจ้าบุญรอดจะชอบนอนดูทีวีเป็นชีวิตจิตใจนอนดูได้ทั้งวันซึ่งจะมีเก้าอี้ตัวโปรดตัวนี้นะครับให้กับเจ้าบุญรอดได้นั่งดูอย่างเพลิดเพลินสบายใจหมูแบบนี้แหละครับเรียกได้ว่ารายการไหนที่เจ้าบุญรอดไม่ปลื้มก็จะต้องลุกหนีไปแต่พอเจอรายการไหนที่เด็ดๆถูกใจเจ้าบุญรอดก็จะรีบกลับมานั่งที่เดิมแล้วก็นั่งดูทีวีอย่างสบายใจเฉิบไปทั้งวัน <laughs> แม่นี่มันคนหรือหมูป่ากันแน่ครับเนี่ย
ลูกสร้อยเป็นคนบอกว่าพ่อดูสิเนี่ยมันชอบการ์ตูนเหมือนหนูเลยเวลามันหนูเปิดการ์ตูนนะมันจะกระดิกหางดิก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 แล้วถ้าหากว่ามันมีเพลงอ่ะมันก็จะชอบพ่อมันชอบดูทีวี เราก็เริ่มสังเกตเอามันดูทีวีชอบรายการเด็กๆครับ
รายการเด็กๆเลย
ครับคือหมายถึงว่าถ้าเป็นตัวการ์ตูนหรือว่าเป็นหนังแต่ถ้าไม่มีอะไรเป็นรูปคนมันก็ดูไปงั้นนะผมว่า สังการไม่ชอบก็คือมันก็หันหน้าหนี
ซึ่งเจ้าบุญรอดครับต้องบอกก่อนว่าเป็นหมูป่าขี้อ้อนเอาการเลยล่ะครับเพราะถ้าหิวเมื่อไรครับมันจะเดินมาขอนมจืดกินซึ่งพี่เรืองศักดิ์ก็จะเอานมผสมกับขนมไข่ให้กินเป็นประจำเรียกได้ว่าเป็นคุณหนูหมูเลยล่ะครับ อะไรมันจะสบายขนาดนั้นกินนอนนะครับก็จะเป็นที่เป็นทางขับถ่ายก็จะเป็นที่เป็นทางเหมือนกันนะครับซึ่งเวลาที่เจ้าบุญรอดนั้นขับถ่ายมันก็จะเดินออกไปขับถ่ายที่สวนข้างบ้านนะครับไม่ถ่ายเรี่ยราให้สกปรกรำคาญใจเจ้าของที่สำคัญครับสิ่งที่มันทำทั้งหมดไม่ได้เกิดจากการฝึกฝนนะครับแต่มันทำด้วยตัวมันเองขนาดนอนก็ต้องนอนในมุ้งด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเลี้ยงเหมือนไข่ในหินเลยล่ะครับ ในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ครับเจ้าบุญรอดก็จะเกาะกระแสนะครับไม่กินเนื้อสัตว์เช่นกันครับเพราะอาหารที่เจ้าบุญรอดกินตอนนี้มีแค่นมกับขนมไข่เท่านั้นครับหากเป็นเนื้อสัตว์ก็ต้องคายทิ้งกันเลยทีเดียวนับว่าเจ้าบุญรอดนี่ยิ่งฉลาดขึ้นทุกวันทุกวันครับเพราะการที่ได้เข้ามาคลุกคลีอยู่กับคนโดยเฉพาะเมื่อเวลาที่พี่เรืองศักดิ์ไปทำบุญนะครับเจ้าบุญรอดก็จะตามไปทุกครั้งยิ่งเวลาได้ยินเสียงพระสวดมนต์เจ้าหมูบุญรอดนี่ก็นั่งฟังอย่างสงบฟังสวดอย่างตั้งใจถือเป็นหมูป่าที่ชอบธรรมะธรรมโมอีกต่างหากครบเครื่องแสนรู้จริงๆนะครับเนี่ย เจ้าหมูป่าบุญรอดทุกวันนี้ครับเรียกได้ว่าโด่งดังมีชื่อเสียงน่าดูครับเพราะความที่เป็นหมูป่าที่ฉลาดแสนรู้บวกกับความน่ารัก จึงทำให้ตอนที่ยังอยู่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับเจ้าบุญรอดได้รับแต่งตั้งให้เป็นทูตการท่องเที่ยวประจำอำเภอเชียงคานเลยละครับเรียกได้ว่ามีตำแหน่งพ่วงท้ายมาด้วย ซึ่งทุกวันนี้พี่เรืองศักดิ์และครอบครัวและเจ้าหมูป่าบุญรอดก็ยังคงใช้วิถีชีวิตปกติเหมือนเดิมทุกๆวันนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีผู้คนให้ความสนใจมาดูความน่ารักของมันอย่างไม่ขาดสายถ้าเจ้าหมูป่าบุญรอดพูดได้ก็คงอยากจะขอบคุณกับทุกๆกำลังใจของผู้คนต่างๆที่ส่งมอบมาให้อย่างแน่นอนคุณผู้ชมที่อยากจะเห็นความฉลาดของหมูป่าบุญรอดก็สามารถเดินทางไปดูให้เห็นกับตาได้ทุกวันนะครับแล้วคุณจะต้องทึ่งกับความน่ารักของสัตว์ป่าที่สามารถอยู่ร่วมกับคนได้เป็นอย่างดีครับ
หมูป่าน่ารักแสนรู้ เมดอินไทยแลนด์ ยกระดับกระชับสยาม